วิจารณ์สนั่นคาราคูร์ตดาวตบตุรกีแสดงพฤติกรรมใส่นักตบโปแลนด์กลางสนาม เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 67 ความเคลื่อนไหวหลังจากที่ทีมชาติตุรกีแพ้ทีมชาติโปแลนด์ไป 2-3 เซต 25-20 22-25 20-25 25-19 และ 11-15 ในศึก volleyball หญิงเนชั่นลีก 2024 นัดล่าสุด เกมดังกล่าวมีประเด็นที่แฟน volleyball พูดถึงในโลกโซเชียลกับจังหวะที่เอบราคาราคูร์ตดาวตบของทีมชาติตุรกีตบทำแต้มใส่โปแลนด์ได้สำเร็จแล้วจากนั้นคาราคูร์ตก็ตะโกนสะใจเสียงดังโดยหันไปทางฝั่งของโปแลนด์ทำเอาแดเนียลซานตาเรลีกุนซือตุรกีต้องรีบมาดึงงอลูกทีมกลับไปอย่างไวทั้งนี้แฟนลูกยางในโลกโซเชียลเสียงแตกเป็นสองฝั่งฝั่งแรกมองเป็นอารมณ์ร่วมในเกมแต่อีกฝั่งมองว่าไม่เหมาะสมเพราะหันไปทางฝั่งคู่แข่งควรหันไปดีใจกับทีมตัวเองจะเหมาะสมกว่า